ันสีขาวเหมือนกันน่ะถ่ายแล้วนะคะเอาพี่สำลีเราเออาโอ้โหโอ้ยไม่อย่าเบิ้ลสองนะเหรอรอเล่นอี่เอวหวานแล้วค่ะเอวหวานเอวหวานขึ้น ใครก็สู้อ่ะาบางเราไม่ได้เลยจริงๆเลยนี่คนนึกว่าทำภาพเร็วอ,อ้อมเก่งเนี่ยกลออ้องอ้อมเก่งมีภาพช้ากับภาพเร็วมีมีภาพช้ากับภาพเร็วอยู่ด้วยกันบางอย่าเร็วนะักอย่าหัวตาหมดอย่าหัวแตกอย่าหัวละเอียดนะ ัวเลบเออลืมเอาผ้ามาให้หน้อง